สวัสดีค่ะ ดรปุณฑรีก์ อิศรางกูร ณ อยุธยาค่ะ ผู้บริหารบริษัท Comanche Gogoji ผู้ให้บริการระบบบริหารจัดการโรงแรม ร้านอาหาร และ ซี อาร์ เอ็ม ค่ะ สำหรับไฮไลท์ใน product ของเรานะคะ ก็มีอยู่หลายตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบ ซี อาร์ เอ็ม และเครื่องมือทางการตลาดนะคะ ที่ช่วยส่งเสริมการทำงานให้โรงแรมมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ เช่น ระบบ Loyalty Program นะคะ ที่เชื่อมกับระบบทุกอย่างของเราหลังบ้านนะคะ ระบบ Loyalty Program เนี่ยจะสามารถไม่เพียงแค่ช่วยโรงแรมในการเก็บข้อมูลของลูกค้า แต่ว่าเราช่วยโรงแรมในการสร้างรายได้มากยิ่งขึ้นในการ upsell ให้กับโรงแรมด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็จะเป็นระบบ dashboard นะคะ ที่โรงแรมหรือผู้บริหารเองเนี่ยสามารถมอนิเตอร์ยอดขายได้อย่าง real time ตลอดเวลาไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีระบบของเราตอนนี้นะคะ เป็นระบบ web-based นะคะ สามารถวางบนคลาวด์ได้นะคะ ก็จะทำให้การทำงานคล่องตัวมากยิ่งขึ้นสำหรับผู้บริหารโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เราก็ยังคงมุ่งพัฒนาต่อยอดตัวระบบโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารให้ทำงานได้คล่องตัวขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพและหน้าตา ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ของเรามีความ friendly กับ user มากยิ่งขึ้นค่ะ Comanche Gogoji อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมชมบูธของเรานะคะ ภายในงานเราจะมีโปรโมชั่นสุดแสนพิเศษสำหรับทุกท่าน แล้วก็รวมถึงนวัตกรรมใหม่ๆที่ Comanche ไม่เคยมีมาก่อนนะคะ รับรองว่าจะประทับใจและเซอร์ไพรส์กับทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมแน่นอนค่ะ ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมงาน FHT นะคะ ซึ่งเป็นงานสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรม ร้านอาหาร และก็ธุรกิจบริการนะคะ เพราะที่นี่มีครบจบที่เดียวห้ามพลาดกันนะคะทุกคน